หลักการสำคัญของการทำมะนาวนอกฤดูคือต้องให้เขาคิดว่ากำลังเจอภัยแล้งเพื่อกระตุ้นให้เขาออกดอก
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะแล้ววิธีที่สามล่ะคะ
วิธีที่สามเนี่ยนะครับก็เป็นการใช้ต้นตอบังคับนะครับ
เป็นอย่างไรคะต้นต้นตอบังคับ
ต้นตอบังคับเนี่ยผมกำลังเล่าให้ฟังว่าเอ่อเราจะเห็นว่าวิธีใช้ต้นตอเนี่ยก็หมายความว่าพืชต่างชนิดกันต่อเชื่อมอยู่บนบน
เรียกกันเหมือนการทาบกิ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ต้นเดียวกัน เขาเรียกการต่อยอดเสียบยอดนะครับอันนี้พอเสียบปุ๊บเนี่ยระบบท่อลำเลียงของพืชเนี่ยนะครับ
ต่อยอดใช่ไหมคะ
รากซึ่งเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งและปลายยอดเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งปลายยอดเป็นมะนาว
ค่ะ ค่ะ
รากเนี่ยเป็นเป็นพืชตระกูลมะนาวอื่นๆอย่างเช่น
อื่นๆแต่ต้องเป็นมะนาวใช่ไหมคะ
เป็นต้นตอมะขวิดสมมุตินะฮะ
ค่ะ
พอเรารากดูดอาหารขึ้นไปปุ๊บส่งไปทางท่อน้ำซึ่งอยู่ด้านในเขาเรียกแกนของลำต้นแล้วก็ส่งผ่านไปถึงยอดของมะนาว
ค่ะ ค่ะ
และส่งส่วนนี้มะนาวก็จะส่งธาตุอาหารที่จากดินเนี่ยไปสังเคราะห์แสงที่ใบ พอสังเคราะห์แสงเสร็จปุ๊บรากซึ่งเป็นรากของต้นตอเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ยังต้องการอาหารก็จะถูกส่งจากที่อาหารที่สังเคราะห์แล้วจากใบที่เป็นแป้งและน้ำตาลเนี่ยส่งกลับไปเลี้ยงรากเพื่อให้รากเจริญออกไป
ค่ะ
ถูกไหมครับตอนนี้พอส่งกลับปุ๊บตรงรอยเชื่อมเนี่ยเขาเป็นพืชต่างชนิดกันการส่งกลับของอาหารที่เป็นแป้งและน้ำตาลก็เกิดการสะดุด
ค่ะ
ส่งได้น้อยลงรากเจริญน้อยลง
อืม
นะครับพอรากเจริญน้อยลงปุ๊บอาหารส่วนใหญ่ก็จะถูกกักเก็บไว้ด้านบน ก็เกิดการสมบูรณ์เต็มที่เขาก็เลย
อ๋อ
ออกดอกออกผลได้จำนวนมากนะครับวิธีการนี้เนี่ยก็แตกต่างจากการปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์ก็คือวิธีการนี้เราสามารถที่จะปลูกลงไปที่พื้นดินได้เลยที่มีความอุดมสมบูรณ์โดยเราไม่จำเป็นต้องกักน้ำอะไรมากมาย
อืม ค่ะ ค่ะ
มะนาวที่ปลูกในพื้นที่ทั่วไปก็สามารถออกดอกได้โดยไม่ต้องลงในบ่อซีเมนต์วิธีนี้จะต้นทุนถูกนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
กับมากกว่าวิธีที่สอง
แล้วเราเราวิธีที่สามเนี่ยค่ะเราจะบังคับให้เขาออกในช่วงที่มะนาวแพงได้อย่างไรอะคะ
นะครับ ก็เราก็ต้องประมาณการอย่างเช่นว่าสมมติถ้าเกิดว่าเขาเกิดออกก่อนนะครับเราเห็นว่าเขาออกก่อนปุ๊บเนี่ยเราก็คงต้องพลุนผลทิ้ง
ค่ะ ค่ะ อ
ให้ให้ต้นว่างผลืแล้วก็อาจจะต้องมีการให้ปุ๋ยไนโตรเจนเยอะๆนะครับสุดท้ายเนี่ยพอเวลาใกล้ๆที่เราจะต้องการให้เขาออกดอกเนี่ยเราก็กระตุ้นด้วยปุ๋ยสูตรตัวกลางสูงครับเขาจะออกเดือนตุลาเหมือนกัน
ม ค่ะ อืม เราต้องควบคุมการปริมาณการให้ปุ๋ยใช่ไหมคะ
ครับผมกับกับการปลิดผลทิ้งให้เขาว่างผลในช่วงที่
อ๋อ ค่ะ
ที่ก่อนเดือนตุลาคมซึ่งซึ่งถ้าเกิดเขาติดผลผิดจากตรงนี้ไปเขาจะออกผลในช่วงที่ราคาถูกครับผม
อืมแล้วเอ่ออย่างสมมุติว่าภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อีสานค่ะแนะนำแต่ละภาคได้ไหมคะว่าภาคไหนเหมาะที่จะปลูกวิธีที่สองหรือวิธีที่สาม
คงคงแนะนำอย่างนั้นตรงๆไปไม่ได้แต่ว่าขอให้ดูพื้นที่ตัวเองพื้นที่ตัวเองสมมติว่า
ค่ะ อ๋อ
พื้นที่เราเนี่ยเป็นที่ที่เป็นหินกรวดเลยพื้นที่แบบดินแย่เป็นทรายจัดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
วิธีที่สองคงดีเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ดินจากพื้นที่ตรงนั้นตรงๆอย่างมดเราอยู่ใกล้ภูเขามีแต่หินกรวดเต็มไปหมดเลยแล้วเราบางทีเราจะผสมดินใหม่แล้วใส่ลงไปในภาชนะที่เราปลูกต้นมะนาวซึ่งจะทำให้อ่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันดีกว่าที่จะปลูกลงดินตรงๆแต่ถ้าเป็นที่ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ยวิธีที่สามจะดีกว่า
อ่าหมายความว่าพื้นที่น้อยด้วยดินไม่ค่อยดีเป็นหินกรวดทรายซึ่งสภาพดินไม่เหมาะสมกับการเพาะปลูกพืช
ครับ
ใช้วิธีที่สองน่าจะดีกว่า
ใช่
ทีนี้เกษตรกรก็ต้องรู้ว่าดินที่อยู่ในพืชในสวนไร่ของท่านเหมาะกับการเพาะปลูกมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้ก็คือถ้าอย่างนั้นแสดงว่าประเทศเรานี่ได้เปรียบกับวิธีที่สามมากกว่าใช่ไหมคะ
อ่าถ้าเรามีที่อุดมสมบูรณ์ในวิธีที่สามมันต้นทุนจะต่ำ
ต้นทุนต่ำด้วย
ใช่เพราะว่าท่อซีเมนต์ท่อหนึ่งก็มีราคาพอสมควร
แล้วถ้าเกษตรกรสนใจล่ะคะสามารถที่จะติดต่อมาผ่านมาทางสถาบันติดต่อมาอย่างไรบ้างคะ
ก็ติดต่อมาที่เบอร์ส่วนกลางนะครับก็คือสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยก็บอกว่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องการการ
มีวิธีการให้ติดต่ออย่างไร
จะมาเข้ารับความรู้เกี่ยวกับเรื่องการผลิตมะนาวนอกฤดูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับเป็นเบอร์กลาง
อ๋อเกษตรกรสามารถที่จะมาเข้าอบรมที่นี่ได้หรือว่าเชิญวิทยากรเชิญท่านดรไปอบรมที่ สถานที่ที่เขารวมกลุ่มกันได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับติดต่อมาที่ส่วนกลางแล้วเดี๋ยวผมก็จะผ่านตามสายงานส่วนที่ท่านที่สนใจก็อาจจะขอมาพบผมหรือว่าขอมานั่งพูดคุยอันนี้ผมก็ให้บริการนะครับ
อื ม เกษตรกรสามารถมาขอองค์ความรู้จากท่านดรได้ใช่ไหมคะสุดท้ายอยากให้ท่านดรฝากอะไรถึงเกษตรกรพี่น้องชาวไทยเราหน่อยค่ะ
ได้ครับผมได้ครับ ก็เดี๋ยวขอฝากนิดนึงว่า ตอนนี้นะครับประเทศไทยเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับก็
ค่ะ
พื้นที่เราก็ลดลงนะครับเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยก็ประชากรเพิ่มขึ้นมีการเอาพื้นที่เนี่ยไปทำเป็นที่อยู่อาศัย
ค่ะ
สภาพอากาศเราก็เปลี่ยนแปลงมีสภาพความร้อนที่สูงขึ้น
ค่ะ
การเกษตรทำยากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยถ้าบุคคลเหล่านั้นเนี่ยมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้และเราผลิตพืชเหล่านั้นเนี่ย ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจนทำให้พืชนั้นมีผลผลิตจำนวนมากเนี่ยผมยืนยันนะครับว่าอาชีพเกษตรเป็นอาชีพหนึ่งที่ทำรายได้ได้สูงเพราะว่าปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าผลผลิตเกษตรแต่ละตัวเนี่ยมีราคาสูงขึ้นเกือบทุกชนิดนะครับทั้งหมูเนื้อไก่ข้าวรวมทั้งมะนาวแล้วก็ผลไม้อื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพเกษตรเป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นอาชีพอาชีพเกษตรมองเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องมีความรู้ที่เชี่ยวชาญพอสมควรจึงจะมีความสำเร็จในการประกอบอาชีพนี้ครับ
อืมค่ะยังไงวันนี้เราทางรายการนะคะต้องขอขอบคุณท่านดรกุศลเอี่ยมทรัพย์มากนะคะที่มาให้ความรู้เรื่องการปลูกมะนาวนอกฤดูค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โรคของมะนาวที่สำคัญที่ควรระวัง หนึ่ง โรคแคงเกอร์ โรคแคงเกอร์ ลักษณะอาการจะเกิดขึ้นได้แทบทุกส่วนทั้งที่ใบ กิ่งก้าน และผล โดยอาการที่ใบและผลจะมีลักษณะคล้ายกัน คือเกิดเป็นแผลกลมแล้วจะขยายใหญ่ฟูนูนคล้ายฟองน้ำ มีสีเหลืองอ่อนถึงสีเหลืองเข้ม ต่อมาจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มและจะแตกเป็นสะเก็ด มีวงแหวนสีเหลืองล้อมรอบแผล ส่วนอาการที่กิ่งก้านจะมีแผลฟูนูนสีเหลือง ต่อมาแผลจะแตกแห้งเป็นสีน้ำตาล ขยายรอบๆกิ่ง รูปร่างของแผลไม่แน่นอน และไม่มีวงแหวนรอบๆ เมื่อต้นมะนาวเป็นโรคนี้มากๆ จะแสดงอาการต้นโทรม แคะแกร็น ใบร่วง ผลผลิตลดลง กิ่งและต้นจะแห้งตายในที่สุด การป้องกันและกำจัด เกษตรกรต้องตัดแต่งส่วนที่เป็นโรคเผาทำลาย ไม่ขยายพันธุ์จากต้นแม่ที่เป็นโรคแคงเกอร์ พยายามอย่าให้มะนาวเกิดบาดแผล และป้องกันแมลงที่เป็นพาหะ เช่น หนอนใบ หรือฉีดพ่นด้วยสารเคมีกำจัดแมลง กลุ่มคาบาริก มาลาไทออน สอง โรคราดำ ลักษณะอาการ ใบ กิ่ง ก้าน และผลจะมีราสีดำ สกปรกกระด้าง ทำให้ผลไม่สวย ต้นมะนาวจะแคระแกร็น การป้องกัน ทำลายส่วนที่เป็นโรคโดยการเผา หรือใช้สารเคมีกำจัดแมลงฉีดพ่น เพื่อกำจัดแมลงปากดูด ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคราดำ สาม โรคกรีนนิ่ง หรือโรคใบแก้ว สาเหตุเกิดจากการขาดธาตุสังกะสี หรือธาตุอาหารรองอื่นๆ ลักษณะอาการใบด่างเป็นสีเหลือง หรือขาวใสระหว่างเส้นใบ ใบมีขนาดเล็กลง ในที่สุดใบและยอดจะแห้งตาย ผลมีขนาดเล็ก น้ำหนักน้อย ต้นจะโทรม การป้องกันหากพบการระบาดให้ตัดแต่งกิ่งเพื่อนำออกไปเผาทำลาย ใส่ปุ๋ยที่มีธาตุสังกะสีและแมกนีเซียม ทั้งทางใบและทางรากเพื่อช่วยลดอาการ รวมทั้งยังช่วยให้ต้นมะนาวผลิใบใหม่ที่มีสีเขียวปกติ และควรปรับสภาพความเป็นกรดด่างของดินที่ปลูกให้มีค่าอยู่ระหว่าง หกจุดศูนย์ ถึง หกจุดห้า สี่ โรคยางไหล ลักษณะอาการมีอาการยางไหลบริเวณลำต้นและกิ่งก้าน เปลือกจะเน่าและแผลจะลุกลามไปถึงเนื้อไม้ การป้องกันควรตัดแต่งกิ่งและกำจัดวัชพืชเพื่อให้แสงแดดส่องได้ทั่วถึง และควรทาบาดแผลด้วยสารทองแดง หรือกำมะถันผสมปูนขาว ถ้ามีการระบาดมากก็เผาทำลายเสีย การป้องกัน เมื่อแสดงอาการให้ตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคไปเผาทำลาย และทาบริเวณแผลที่ถูกตัดด้วยกำมะถันผสมปูนขาว หรือสารประกอบทองแดง การพ่นสารเคมีป้องกันกำจัดโรค ได้แก่ คอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ เช่น คูปาวิด คอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ แปดสิบห้า ห้า โรครากเน่าและโคนเน่า ลักษณะอาการรากฝอยและรากแขนงจะเน่ามีสีน้ำตาลหรือดำ ลักษณะเหนียวไม่ยุ่ย เปลือกของลำต้นจะปริออก โดยเฉพาะโคนต้น และมียางไหลบริเวณขอบแผล เมื่อรากและต้นถูกทำลายมากๆ จะทำให้ใบเหลืองและร่วงหล่น การป้องกัน อย่าให้มีน้ำขังบริเวณโคนต้น และไม่ควรใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกมากเกินในช่วงฤดูฝน หากเกิดโรคให้ใช้สารเคมีกำจัดพืช อาทิ กลุ่มอลูมิเนียม มีทาแล็กซิล คอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ หรืออาริเอต หก โรคทริสเตซา ลักษณะอาการแบ่งออกเป็นดังนี้ อาการใบอ่อน ใบสีเหลือง ด่าง ใบอ่อนขนาดเล็กผิดปกติ บิดเบี้ยวโค้งงอ ใบเส้นโปร่งใสต่อกันเป็นจำนวนมาก ส่งผลตั้งแต่ปลายนอกกิ่งลงมา อาการบนใบแก่ อาการที่สังเกตได้ชัดคือบริเวณเส้นใบจะโป่งนูนขึ้น เส้นใบแตกเป็นสะเก็ดสีน้ำตาล อาการที่ต้นและกิ่งใหญ่ สังเกตได้ชัดเปลือกลำต้นไม่เรียบ เป็นรอยคลื่นหรือร่องจำนวนมาก เมื่อลอกเปลือกออกจะเห็นบริเวณร่องลึกสีน้ำตาลแดง เปลือกผลมีสีด่างเขียวสลับเหลือง ผลมีขนาดเล็กลง การป้องกันถ้าพบอาการของโรคถอนทิ้งทั้งต้นเพื่อนำไปเผาทำลาย และควรป้องกันและกำจัดแมลงที่เป็นพาหะคือเพลี้ยอ่อน หรือการฉีดพ่นด้วยสารเคมีในกลุ่มคาร์บาริก เช่นเซฟวินแปดห้า หรือสารเคมีกลุ่มคาร์โบซัลเฟน เช่นพอสเป็นต้น เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการเพาะมะนาวนอกฤดู ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าการที่จะทำให้มะนาวเราออกนอกผลผลิตนอกฤดูต้องทำอย่างไร แต่ว่าน่าเสียดายมากเลยค่ะวันนี้รายการเราหมดเวลาแล้วค่ะสำหรับเกษตรกรท่านใดและคุณผู้ชมนะคะ สามารถแนะนำติชมหรือว่าอยากแนะนำให้เราไปถ่ายรายการที่ไหน อยากรู้เรื่องกรรมวิธีเกี่ยวกับการผลิตพืชชนิดไหน โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทรที่ข้างล่างนี้นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดต่อรายการเกษตรทำเงินได้ก็คือ เอส เอ็ม เอส ค่ะ ส่งกันมาเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานค่ะ แต่วันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้ว ดิฉันและทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ